ดูนะคะ นี่น้ำตาล คอนโดมีซื้อให้ไม่นอน ที่นอนแมวมีไม่นอน แต่ว่าจะมาชอบผ้าแพรของแม่เนี่ย ก็ต้องสละให้ แล้วก็ขยันเอาไปซักเปลี่ยนให้ แล้วก็มานอนกล่องกันเนี่ย แล้วกล่องนะเนี่ย ขึ้นมาตะกุยขึ้นมาตะกาย แล้วก็ลงไปนอนเนี่ยทุกอย่างก็จะเละๆอย่างนี้เนี่ยนี่น้ำตาลเนี่ย นี่ดูเขานอน <laughs> แกล้งแมว <laughs> ดูไม่ตื่นด้วย โอ้ย หลับสบายเลย แกล้งแมว นอนไปเลย เห็นไหมล่ะปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่น นอนต่อ แกล้งมัน แกล้งมัน แมว นี่ ส่วนโกโก้นั้น ส่วนโกโก้นั้นนอน นอนจุกปากเลย จะแลบลิ้นทำไม นอนสบายเลย เปิดแอร์นอนสบายเลยแมวเนี่ย ลายทอง ลายทองเป็นแมวที่แปลกมาก ก่อนหน้านี้แม่จับตัวไม่ได้เลย แต่พอหลังมันนี่ตายเนี่ย เข้ามาหาแม่แบบ เหมือนเป็นมันนี่เลยอะนิสัยก็เปลี่ยนไป นิสัยเหมือนมันนี่เลยอะ งง แต่เขาเป็นพ่อมันนี่นะ แต่เมื่อก่อนจับไม่ได้ แต่พอมันนี่ตายเนี่ย จับตัวได้ แล้วก็ เอานิสัยมันนี่มาหมดเลย งงกับเขา เนี่ย ตอนนี้ก็น่ารักเหมือนมันนี่เลยอะ แปลกไหมล่ะ ลายทอง ดูโกโก้ <laughs>